วันนี้หันมาเล่นปลาเก๋าครับ นี่ครับ เคโลครับ ตะกั่วสามกรัมครับ เจ๊กระตุกเจ๊กระตุก ไซส์นี้เราปล่อยนะครับนี่นะ แต่ก็ได้มันครับสนุกครับ สายเบ็ดศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปดก็พอครับ สายชิ่งจากตะกั่วก็ประมาณ ไม่ต้องไม่ต้องถึงแขนนะครับถือยากโอ้ดูสำรอกออกมาครับปูปูครับ สำรอกปูออกมาเลยครับเนี่ยครับสำรอกปูออกมาครับ อ่าเขากินตามธรรมชาติ ตัวเล็กๆเราปล่อยนะครับเดี๋ยวให้ตัวเป็นกิโลก่อนเราเอา ขังไว้ก่อนครับเดี๋ยวปล่อยใหม่ เนี่ยครับ ปลายังตัวเล็กอยู่นะครับ ปลาเล็กๆทำไงครับ ปลาไม่เข้าไซส์ครับปลาเล็กปล่อย อ่า ตัวครึ่งโลตัว กล้วยกินนะครับ ปล่อยลูกเบาๆเบาๆลูกอ่า ปล่อยครับ สวยด้วยครับตัวนี้ ดูลายครับลายสวยด้วย อ่าปล่อยนะครับ เบาๆลูกเบาๆลูก เบาๆลูกเบาๆลูก ตัวนี้สวยไหมครับ นี่ครับ โตขึ้นหลายกิโลครับตัวนี้ เราก็ปล่อยนะครับตัวนี้ โตกัน ตัวเล็กเราปล่อยบ้างครับ เดี๋ยวตัวขนาดกินพากลับบ้าน แค่นี้นะครับ